สวัสดีครับ กลุ่มชุดฝึกงานไฟฟ้าจะมานำเสนอวิธีการต่อวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่น และการวัดหารูปคลื่น อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ ออสซิโลสโคป แผงประกอบวงจร สายต่อวงจร และหม้อแปลง สี่สิบห้า โวลต์ เอ ซี ครับ สิ่งที่นำมาต่อนะครับ ก็จะมีไดโอดเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์สอง หนึ่ง ตัวครับ แล้วก็ ตัวต้านทาน สิบ กิโลโอห์ม หนึ่ง ตัวครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำไดโอดและตัวต้านทานมาต่ออนุกรมกันนะครับ ตามวงจรของเราครับ ต่อมาครับทำการจ่ายไฟ เอ ซี สี่สิบห้า โวลต์เข้ามานะครับ ต่อไฟเข้าวงจรของเราครับ ต่อสายนิวตันครับ ต่อไฟออกเพื่อวัดหารูปคลื่น V in แล้วก็นำสายสโคปมาทำการวัดเลยนะครับ ดูรูปคลื่นที่ขึ้นในหน้าจอของสโคปนะครับ รูปคลื่นก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับวัดหารูปคลื่น V out ครับ รูปคลื่น V out ก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ การต่อวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณครับ